สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาส่งมอบนะคะ รถรุ่น V-Cross เกรด ZP สีเทาแลมโบหล่อๆคันนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นะคะ ความรู้สึกของคุณลูกค้ากันก่อนเนาะว่า รู้สึกยังไงบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ ชื่อ
ชื่อพงษ์ครับ
คุณพงษ์เนาะคุณณัฐพงษ์เนาะวันนี้รับรถรุ่น
มีคอร์สครับ
V-Cross เกรด Z สีเทาแลมโบหล่อๆเลยที่สำคัญคือ
ZP ครับ ZP
ZP ZP <laughs> ที่สำคัญก็คือเปลี่ยนกันชนท้ายของ Hamer เลยหล่อมากใช้งานจริงเนาะ สอบถามนิดนึงค่ะ คุณณัฐพงศ์ติดต่อพี่เบลผ่านช่องทางไหนคะ
ทางเพจ Facebook ครับ แล้วก็ช่องทางไลน์ครับ
ค่ะ
ฝากครับ
แล้วในส่วนของวันนี้รับรถรุ่น V-Cross นะคะ รู้สึกไงบ้างคะ ถูกใจไหม
สวยครับ สีสวยดีครับถูกใจครับ
ค่ะถูกใจเนาะออปชั่นรถก็จัดเต็มมาก
ครับจัดเต็มเลยครับ
ค่ะ สอบถามการบริการพี่เบลเป็นไงบ้างคะ
บริการดีเลยฮะ ดูแลดีมากครับ
จะอัปเดตตลอดเนาะ
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจโปรโมชั่น ISUZU ป้ายแดงนะคะ อยากได้โปรโมชั่นดีๆ แล้วก็รถหล่อๆเหมือนคุณณัฐพงศ์นะคะ ก็สามารถนี่เลย ติดต่อมาที่เพจของ ISUZU ซอแสงมงคลได้เลยนะคะ วันนี้เซลพี่เบลต้องขอตัวลาไปส่งมอบรถกันก่อนนะคะ ขอบคุณมากนะคะน้องพงศ์ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย